เพื่อนวิ่งเข้ามาช่วย เพื่อนมันที่ชื่อเขียวแหละตอนที่อยู่อันนี้แหละโอเวอร์แล้วเนี่ยมั้ง
เขียวก็อยู่
ผมส่งไปสี่นะ
ขโมยไปแล้วขโมยไปแล้ว
โอเคปะโอเคไม่เราต้องไปงานที่ไหนอ่ะ
ที่ที
อะ
มันไปอยู่เชฟก่อนเว้ยแล้วเหมือนว่าเหมือนจะดีขึ้น
พี่ก็ไปเอาอะไรกับมันนะ
จะบอกให้
ว่าต่างคนต่างอยู่เลยนะถามมันได้เลยว่าพี่เจอหน้ามันพี่คุยดีกับมันตลอด ไม่เคยแบบ แซะเรื่องเก่าๆ
กูจะพูดอะไรให้ฟังอีกเรื่องนึงเรื่องไอ้เปียกที่ตอนที่มันเป็นเชฟแล้วแบบหลานกูอะไปซื้อข้าว แล้วก็พูดแบบพูดจาแบบลวนลามอะ คิดดูเป็นหน่วยงานอะก็ยังพูดลวนลามแบบใส่ผู้หญิงอะ
มันอยู่กับพวกมึงอาจจะดีเว้ยแต่ทำกับคนอื่นบางทีอ่ะ
เออเยอะ
ถ้ามันเรื่องมันมาแล้ว
พวกกูโดนคนเยอะเลย
มึงแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้หรอก
มันก็ยากจริงครับบางอันนี้พูดตรงๆคือสุดท้ายแล้วพอแม่งเป็นคนในแก๊งแม่งมีเรื่องอะไรมาแม่งก็ต้องช่วยอะ ด้วยความที่แบบแม่งอยู่ในแก๊งอะ
เพราะว่าบางเรื่องอ่ะก่อขึ้นมาเองอ่ะไม่มีทางที่ตัวมันจะรับผิดชอบคนเดียวไหวเว้ยไม่มีทางถ้ามันขึ้นชื่อว่ามึงอยู่แก๊งแล้ว
ก็วันที่อายุจะเข้าแก๊งก็เตือนอายุไปแล้วเตือนในภูเขาเตือนในแดงเตือนอะไรพวกนี้ไปหมดแล้วคนชื่อหมีก็เตือนไปแล้ว ว่าวันหนึ่งระวังนะไอ้เปียกก็สร้างเรื่องให้ แล้วสุดท้ายก็มาถึงจริง
รู้ว่าพี่ก็พยายามละพยายามที่จะเตือนมันอย่างเรื่องอ่ะเอาจริงๆนะคือต้นเรื่องอ่ะมันมาจากการที่มัน งัดบ้านงัดร้านอะไรก็แล้วแต่นี่ก็บอกไปแล้วว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องรีบหาด้วยความที่มันอยากโตไวกันมั้งหรืออะไรก็แล้วแต่แก๊งอ่ะ คือ ไอ้เหี้ยวันพุธก็มีอย่างที่บอกอ่ะถูกไหม อยากลองอยากอะไรแม่งวันพุธมันก็วัน free day อยู่แล้วแต่มันรีบกันนะดิ แต่ก็ไม่ได้อยากไปซ้ำเติมมันอ่ะก็บอกมันแล้วว่าเออสุดท้ายแล้วแม่งโอกาสที่มันจะเจอหรืออะไรก็แล้วแต่มันอาจจะเป็นหนึ่งในล้านแต่มันก็เป็นโอกาสอยู่ดีอะไรเงี้ย แล้วพอปัญหาสร้างขึ้นมาก็บอกแม่งแล้วว่า ถ้าปัญหามันเกิดขึ้นนะมึงรับผิดชอบเองนะแต่สุดท้ายแก๊งก็ต้องมารับผิดชอบอยู่ดี
ใช่ไม่มีทางหรอกว่าจะทำแก๊งแล้วอ่ะ นี่คือชื่อว่าแก๊งต่อให้แก๊งพี่ไม่ได้คุมหรือตอนนั้นแก๊งใครคุมอ่ะถ้าไม่มีปัญหามันก็ต้องโดนทั้งแก๊ง
มันต้องบอกว่ามันถ้าสมมติขึ้นชื่อว่ามีแก๊งหรือขึ้นว่าชื่อว่ามีครอบครัวครับมันไม่ใช่อยู่คนเดียวไง ถึงมันจะทำอะไรก็แล้วแต่เขาจะมองส่วนรวมมากกว่า
เพราะว่ากากินนังอ่ะตอนที่ก่อนตั้งอ่ะพี่ก็ถามว่ามึงอยู่ด้วยกันอ่ะตั้งแก๊งกันเพราะอะไรเพราะว่าอ๋อมันอยากจะอยู่กับเพื่อน เล่นกับเพื่อนมีแก๊งเพื่อนกับเพื่อนแต่คือเข้ามาระบบแก๊งแล้วอ่ะแก๊งอื่นเขาไม่คิดอย่างนั้นเลยดิ แก๊งอื่นเขาอาจจะคิดอย่างนั้นแค่แบบเฮ้ยกูอยู่กับเพื่อนพี่น้องเว้ยแต่พอมันมีเรื่องอ่ะก็ต้องสู้ ไม่มีแก๊งไหนหรอกพี่พูดกล้าพูดเลยว่าเห็นแก๊งมึงมีผลประโยชน์เรื่อยๆอ่ะ มันมีหลายอย่างที่มันต้องแบบแย่งชิงกันอะ
มันมีหลายอย่างที่มึงต้องเรียนรู้เว้ย
ก็จริงนะผมว่ามันโตไวเหมือนกันด้วยความที่ยังใหม่ด้วยแหละ
ไอ้เหี้ยอ้วนโอเวอร์เนี่ย ก่อนตีกับพวกกูใช่ปะตอนที่ตอนนั้นโดนพวกกูกด คนอื่นอ่ะแก๊งไหนต่อแก๊งไหนอ่ะเดินเข้ามาหามันบอกตีเฮ้ยเดี๋ยวช่วยของ เดี๋ยวช่วยนั่นเดี๋ยวช่วยนี่ ตีพวกกูตีกันเละ2 อาทิตย์ ตีกันจนโอเวอร์ยอม
ยอดรวม300 ล้าน400 ล้านได้มั้งสองแก๊งรวมกันนะ
พอถึงเวลาตอนจบ มีแก๊งเดียวที่เดินมาหาไอ้อ้วนแล้วได้ยินดีที่จะช่วยหลังจากนั้นไม่มีใครเข้าเดินเข้ามาหาไอ้อ้วนเลย
มีใครสั่งข้าวไว้หรือเปล่า
มึงไม่ต้องมองแก๊งมึงหรอกมึงดูขนาดแก๊งใหญ่อะแค่นั้นนะ ก็มึงแพ้อะจะไปช่วยมึงทำเหี้ยอะไรอะ
ทุกอย่างในเมืองนี้ไม่ขึ้นผลประโยชน์
เออ
คนอยากดู
มึงคิดแค่นี้เลยเว้ย
คนอยากดูตีกับโอเวอร์เพราะอะไร เพราะว่ามันแก๊งใหญ่มันตีกันทีเดียวอะงานดำมันทำฟรีทั้งเมือง
ใช่ผลประโยชน์มันคือนั่นไง
แต่มันไม่ได้ฟรีแบบว่าแค่ชั่วโมง2 ชั่วโมงไง
มันฟรีทั้งวัน
ทั้งวันอะ
กูตีกับโอเวอร์กูตี24นะเว้ยกูบอกให้
ใครโทรวะ
แม่งมีแต่ผลประโยชน์ทั้งนั้นน่ะ
ก็ใช่ไง
ฮัลโหล
ตีกันจนกว่าหมอจะไม่พออ่ะ
ดูว่ะพี่แม่ง2 เดือนนี้แม่งนั่นแหละเคลียร์ตัวเองก่อนเลยอันดับแรก แต่ว่าถ้ามีอะไรอ่ะมันก็น่าจะเริ่มกันใหม่ได้ไว
ลองดู
กูฟันธงเลยว่ากูฟันธงเลยว่า2 เดือนใช้หนี้ไม่หมด
ก็คิดอยู่นี่ก็คิดนี่ก็คิดในใจ
ไม่หมดไม่หมดยังไงไม่หมดยังไงไม่หมด
คิดในใจไอ้สัตว์มันจะใช้หนี้กันหมดไหมวะขนาดให้ระยะเวลามั่ง2 เดือนอะ
ไม่หมดยังไงไม่หมด
เพราะตอนแรกที่คุยกันไว้อะคุยไว้ตั้งแต่แรกเลยว่าเออแนวทางแก๊งหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างนี้ไป ก่อนที่จะตีกับพวกพี่อะนะมันจะเป็นอย่างนี้ไปก่อน ไปเรื่อยๆก่อนจนกว่าแบบ มันจะมีปัญหาอะไรเพราะว่า มันดีขึ้นแก๊งอะมันมีของมีอะไรดันคนเยอะขึ้นแล้วก็ ระหว่างที่ไอ้พวกบอสมันไม่อยู่อะมันก็จะเป็นผมกับไอ้หมึกสองคนที่เป็นคนคุมใช่ไหม แต่พอมันเนี่ยแหละพอมันเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยมันกลายเป็นว่า ส่วนหนึ่งอยากจะเร่งให้มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกส่วนหนึ่งมันก็ติดพันธะนู่นนี่นั่นที่แบบว่าไม่สามารถทำได้ มันก็เลยแบบ
ทำไม่ได้เพราะว่าใช้คำว่าดินพอกหางหมูแล้วมัน
ประมาณนั้นมันก็เลยนั่นแหละมันก็เลยต้องชะงักไปก่อนเพราะว่า มันหาจุดตรงกลางไม่ได้จริงๆนะ
อย่างนั้นจะฝืนเลย คนในแก๊ง
ฮัลโหล
ครับ
ว่า
พี่โทมารับผมหน่อยรถของกลางรอดแล้วแต่พี่เซราโดนมันจุ้ยไป
พี่เซล่าคนเดียวเหรอ
โดนใช่แต่ผมรอดมาได้พี่มารับผมหน่อยแล้วเดี๋ยวไปเอาของกลางที่รถไอ้เซมิไปแอบละเอารถไปแอบละ
โอเคเอารถแบบใช่ปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่มารับผมด้วยนะส่งรถไปละ
ส่งรถมาเออแค่นี้
ดีแหละครับไม่มีสิ่งที่ไม่ดีหรอกฮะ
ไอ้ทันขับรถดิน้อง ไอ้ทัน ไอ้ทัน
ครับพี่
ขับรถดิ ไปที่มา
.com หรือเปล่า
ฮัลโหล
น้อง
เกมหนึ่ง
ส่งมาไม่ส่งมือดีมาหน่อยเลยมึงส่งมาอีเวนไอ้เซล่าเกมไปแล้วอีระยำ
แม่มือดีหมดทั้งคันแต่พี่เซล่าไปเอง
โอ้ก็ใช่อะดิไอ้ทั้งคันรอดหมดยกเว้นเฮียเซล่าคนเดียว
ผมส่งมือดีนี่ดูแต่คนที่ผมส่งไปไอ้หลอ
ไอ้หลอไอ้มิตรตัวขี่มันรอดอยู่แล้วแหละ
คอนเนอร์ ไอ้พี่เซล่าไปได้ไง
ไอ้คอนเนอร์มันไม่รู้มัน
ไอ้หลอ
ใช่ปะ
หลอมิดคอนเนอร์สามคนที่โอเคฟังแล้วโอเค
พักใหญ่เลยอ่ะผมก็เลยแบบ
ไอ้เฮียเซล่ามันมาได้ยังไง
ให้ไปเอารถ
ไอ้พี่เซไปได้ไง
เฮ้ยมึงรู้ว่าไอ้มิดโดนบัมแบบเยอะเฮียแม่งรอดยังรอด
มิดอยู่บนรถคนเดียวใช่ปะล่ะ
แต่ไอ้เฮียเซล่าตาย
ผม คัดรถให้เรื่อยๆคัดรถให้เรื่อยๆ
ไอ้หลอพี่แกล้งลงไปช่วยพวกไอ้นี่แล้วแทงให้แล้วก็เอาเลย
เนาะเขาเคลียร์กันพี่อันนี้แต่ของกลางทำไงอ่ะ
เดี๋ยวรถอยู่ตรงรถนี่ไม่กล้างัดไม่รู้ว่าในรถมีเฮียอะไรเนี่ยไม่กล้างัด
คันหนึ่งผมได้มันคันหนึ่งไง
เนี่ยตรงพี่คันนึงตรงพี่คันนึง
งั้นแสดงว่าพี่อยู่ตรงนี้ผมกำลังไปแน่เลย
ไอ้มิดอ่ะมิดส่ง GPS ให้อ่ะใช่ป่ะ
น่าใช่ผมไปหรออะตอนนี้
เอ็งมาหาพี่ก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาคุยกัน
อะ ใช่เลยชัดเลย โอ้กูอยากจะเชื่อ
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดในรถคันที่นี่ต้องมีซันเฟอร์
ดูปะล่ะทีเดียวเลย
ที่อะไรผิดพลาดนะเอาปะ
ไม่ดูคลิปเลยเปล่า
อย่าเพิ่งโทนี่เก็บน้ำหนักก่อน
เก็บน้ำหนักตัว
เก็บน้ำหนักก่อน
ไม่กิบได้ผมกิบได้
น้ำหนักผมว่าง31โล
เอ้คุณ
มี
ซันเท่าไหร่
29พี่
ผมว่าง30
28 28 22 22
เอางั้นเอาไอ้หลอมาใกล้พี่หลอมาใกล้พี่ไปพร้อมกัน
พี่ผมเปลี่ยนใหม่ขอสัก29โลแล้วกัน29โล29โล29โล
ผมว่าง30 31นะพี่
1 2 3
ของผม592
ของผม943 94
943นะ
ครับ ตืด
592
โอ้ยเหี้ยซันเฟอร์100นึง
943
592 592
141พี่141
943
141
ไดมอนด์
840 840
หมดรถเลย
เฮียวึ่มเลยอะดิเฮีย
ไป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 พี่ไป ไปคุยที่บ้านคุยต่อที่บ้านไปคุยต่อที่บ้าน
ไปขับเลย
ไปทำเร็วไปน้อง
ไป
มิด
อุ้ย แต่พี่เซล่าแหนมไอ้เหี้ย
กูส่งไปพวกมึงก็ถามคนไม่ใช่ไงวะ
เซล่าขอไปด้วยไง
ขอไปด้วย
เอ็ดแม่เอ้ย
ส่งมือดีไปกันเลย
เยี่ยมแล้วพี่จริงๆอ่ะผมไม่รอดด้วยพี่แต่ว่าแม่งบั๊มผมแล้วผมล่วงลงมาอยู่ข้างล่างปุ๊บผมขับหลบหนีมาในนี้เลยอ่ะ
เออกูคัดให้มึงไงกูโดนไงแหนมไงกูโดนลุมสากรรมอ่ะพี่
ไอ้เหี้ยแล้วทำไมพี่เซล่าเขาไม่ยิงวะ
ไม่รู้
ผมก็รอแกอยู่ทำไมแกไม่ยิงวะผมก็รออยู่
ไปแล้วจ้ะ
มันตอนแรกมันมาคันเดียวเว้ยแกไม่ยอมยิงเว้ย
ไม่กูว่าพี่เซล่ายิงไม่ได้เว้ย เพราะว่าโดนน่าโดนยิงกดก่อน
ต้าตำรวจ
เห็นเราด้วยนะ
ไปเลย ตำรวจถามมาทำอะไรนี้บอกว่าพาพี่โทนี่มาร้องไห้นะเสียใจ ไม่รู้เสียใจเรื่องอะไร
แต่ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
อิ่มแล้วมาครับไปก่อน
อิ่มๆเลยอะ
อิ่มแล้วไงไปเก็บ
ไปเป็นชุดนะ
ชุดไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเยอะเปลี่ยนแค่ลายเปลี่ยนอะไรอ่ะ
เออเปลี่ยนแค่ลายพอเปลี่ยนแค่ลายพอ
เปลี่ยนเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีกางเกงพอแล้วก็รองเท้า แต่มันเห็นเสื้อผมมาดิพูดเลยมันเห็นเสื้อ
เปลี่ยนแค่ลายพอใช่พี่
เอาคันนี้ไปคันนี้กันนะพี่ พี่ของเขาถ้าเขาพี่มีคนยืนถ่ายรูปพี่เห็นปะ
นะ ถ่ายรูปไปเท่านั้นนะไม่เป็นเหี้ยอะไรเลย
แต่หน้าผมเขียว
มี skill ดิ้นรอดตลอดเนาะ แต่ของพี่เซร่าไม่รู้ดิ้นไง
ซันเฟอร์นี่มันขายกันชิ้นเท่าไหร่อ่ะ
โอ้โหคนยากที่ผายเหี้ย
ไม่มันขายกันชิ้นเท่าไหร่ ชิ้นละตกประมาณ
500 ถึง 800
หิมะตกเปล่าวะ
ผม โดน
ไอ้หลอโดนกลางทางไอ้มิดโดนบัมรถตั้ง7-8 คันไอ้เหี้ยมิดเกือบรอดเฉยเด็ดปุ๊บมีเจอไอ้หลอพี่เห็นไอ้หลอมันโดนผู้เหี้ยลุมตีอยู่เลยแกล้งตะโกน
มีขึ้นเฉยเลย
มีไอ้มีเอาไอ้หลอมาเลย
เฮ้ยหายแล้วไอ้แวน
เอาให้ใครพี่
น้ำแข็งละลายอะไรแล้วน้อง
ไอ้ตี
อะไรมาก
เอามาใส่ตัวนี้
ไปเอานี่ก่อนพี่
ไม่แล้วทำไง
พุ่งไปช่วยแอบฟังที่สอนอปะล่ะ
อยากไปฟังอ่ะไปปะ
ฟังดิ
พี่ไปพี่ว่าพี่ไปยากว่ะไป
ไอ้ที่ตีฟอยู่ปะเนี่ย
ไม่มานี่พี่ไปแอบดิผมพาแอบ สอนอไหนเนี่ย
ไอ้ตีฟไอ้มึงมีเหยื่อ
สอนอนี้แหละผมไม่สอนอนู้นหรอก
มีโอกาสอยู่สอนอนอก
ครับท่านสวัสดีครับท่าน
เหยื่อตกปลาให้โจ๊ก
ไปโดนที่ไหนอะ
เอาให้มันไปดิ
เดินขวาเดินขวา
มันเจอเทล่าว่ามันคงไม่
เหยื่อตกปลาเหยื่อตกปลา
เฉินไปเปล่า
ถูกปะ อยากไปแต่ปัญหาคือ
แอบใต้สอนอแอบใต้สอนอแอบใต้สอนอ
แอบต้องเออไปเลย
คุณว่าเฉินคุณว่า ไปแอบใต้สอนอพี่เดียว
ใต้สอนอห้ามฟังเลย
อะไรหรอ
ห้ามฟังก็เฮียอะไรตัด
จริง
ฟังได้เฮีย
จริงผมเคยโดน
มีรถ
เออกูถามผบดำมาแล้วอ่ะ
ใช่หรอ
อ่ะกูถามผบดำมาแล้ว
เสียงอ่ะเขาจะมาทั้งฟังได้
ไม่ครับผมฟังถามมาแล้ว
เป็นชุด
ฟังได้ครับ
พี่โทนี่เอามาเอายาไหมพี่หรือค่อยเอา
เดี๋ยวไปก่อน
ไปไหนพี่โทนี่
ไปฟัง
พี่เปรมนั่งเหรอเฮ้ยแป๊บนึง โอเค
ไม่ผมรู้อะไรเขาบอกว่าผมห้ามฟังไอ้เหี้ย
ก็คนที่บอกห้ามฟังโดนเราออกไปแล้วไงน้อง
อ๋อ
ใครอ่ะ
ไปไม่รู้ไอ้เหี้ยอ๋อเออนั่นแหละ
ไปไหนพี่ไปสอนอ
ไม่ใช่ห้ามฟังได้ไงที่ถ้าสมมติเขาจะคุยเขาต้อง whisper คุยที่อื่นดิ
ห้ามฟังอะไรวะ
ฟังแบบว่าทะลุปูนอะไรเงี้ย
ไอ้เหี้ยเสียงมันดังฝ้ามันเบา
แล้วจกบึ้มเลยไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์
ผมบอกเลยผมโดนบัมอะทั้งยางจกทั้งคาเมลอนนะเหี้ยโดนแบบ ยัดอะ
ไป
ไม่เคลื่อนพี่ตรงนั้น
ไม่ได้เคลื่อนย้าย
เหตุเกิดตรงนั้นเลยครับพี่ ก็อยู่ที่เดิมเลย แค่ถือไว้เฉย
จะอุ้มมาสอนอจะมาส่งสอนอเนี่ย
แต่ว่าคืออันนี้พูดจริงๆว่าถ้าสมมติเราถ้าไม่เคลื่อนย้ายมันก็ดีครับแต่ถ้าอุ้มแล้วเคลื่อนย้ายแล้วเนี่ยคือคนเรียกตำรวจตรงนั้นเพราะถ้าอุ้มเคลื่อนย้ายเนี่ยแล้วถ้าตำรวจไปเจอที่หลังอ่ะหรือว่าเขากดเคสเรียกหมอแล้วมันเคลื่อนย้ายครับ มันจะเป็นการลักพาตัวผู้เสียหายหมดสตินี่เข้าใจใช่ไหมครับ
ครับผมเข้าใจครับ
โอเคแต่ถ้าโอเคแครอทยืนยันไม่เคลื่อนย้ายแล้วใครปล้นครับ
ไม่น่าใช่ผมนะ
มันมีเคสปล้นแต่ผมไปไม่ทัน
ผมว่ามันไม่น่าเป็นมันไม่น่าปล้นครับมันน่าจะแบบเช็คว่า
มีบัตรแก๊งหรือเปล่ามากกว่า
อะไรครับเพราะว่าผมเห็นไม้ปูแดงไง
ใช่ใช่ครับ
เงิน 1,160 บาท
ไม่รู้
โอเค
อันนี้ไม่ทราบครับ
ในตัวผมมีอยู่70 บาทนะ
ผมมี0 บาทครับ
ไม่ทราบครับว่าใครจบ
โอเคแล้วมีหลักฐานครับว่าที่โดนขโมยรถ มีไหมครับมีไหมตอนที่แบบเขาขึ้นรถอะไรมาด้วยกันถ่ายรูปไปทันหรือเปล่าอาจจะถ่ายไม่ทัน
หลายตาหลายตาเลย
ผม
ถ่ายไม่ทันครับ
ถ่ายไม่ทันหรอกครับ
ผมไม่ได้คิดว่าเขาเป็นโจรไงประเด็น
จังหวะนั้นก็รีบตาม
แล้วเขาไปเลย
เขาจอดรถข้างๆรถ120 โลใช่ไหมครับเขาก็ลงไปปุ๊บแล้วเขาขึ้นรถ110 โลไปเลย
โอเคครับเข้าใจ คือเมื่อกี้บอกว่าหลายตาคือผมก็เข้าใจครับว่ามันมีพยานบุคคลแต่ว่า สำหรับที่นี่เนาะครับพยานบุคคลอ่ะมันใช้ได้ก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าถ้าแบบต้องไม่ใช่หนึ่งต้องไม่ใช่คนที่แก๊งเดียวกันหรือว่าแบบมีผลประโยชน์กันแล้วก็
มันเกี่ยวเหี้ยด้วยวะ
ที่นี่มันใช้โดยใช้ภาพหลักฐานนะครับ
ใช่เป็นหลักเลยอันนี้
ครับ
งั้นเป็นงี้120 โลของพวกผมก็หายวับอย่างนี้แหละครับ
เออมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ อันนี้ผมไม่ได้กวนนะแต่ว่า คือตำรวจก็ เดี๋ยวแจ้งความรถหายไว้แล้วเดี๋ยวตำรวจลองหาให้ครับ ลองหาดูให้
ไม่ transfer
แล้วอย่างเงี้ย ผมก็ไม่สามารถรู้ได้เลยใช่ไหมว่าเขาคือใคร
ลองคุยเจรจากันดีไหมครับเพราะว่า น่าจะคุยกันได้นะ
ใช่มันตำรวจไม่สามารถบอกข้อมูลได้ครับว่าต้องเป็นการคุยของทั้งสองฝ่ายเอง
ใช่
ฮัลโหลครับ
ไม่ครับ
คุณชื่ออะไรอ่ะ
ไม่บอกได้ไหมครับ
ขอดูบัตรได้ไหม
มันไม่รู้หรอไอ้เหี้ย
ไม่มีบัตรครับ
คิปเปอร์
ไม่มีแก๊ง
ฉันไม่รู้
เปอร์มันได้
เปอร์ก็ได้ยินในควาย
มึงไม่ต้องพูด
มันอยู่ใต้
ไอ้เหี้ยมันอยู่ตัวเรา
ผมขับสุลต่านมากับเพื่อนแต่คุณเอาปืนยิงผมลงรถถูกไหม ถ้าคุณไล่บัมรถผมยังไม่ได้ไล่บัมรถคุณเลยผมแค่ขับดูเหตุการณ์ถูกไหม
คุณบัมรถผมใช่คุณบัมรถผม
ไม่นะไม่ได้บัมนะครับ ขับอยู่เฉยเลยครับ
ก็คนที่ขับ
ผมก็ขับผมก็ดู120 โลอยู่เหมือนกัน
ที่ขับ120 โลมาเขาไม่เหรอ
มา
ด้วยกันมาด้วยกัน
มาด้วยกันไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ได้มาครับ
ผมเห็นเขาลงรถแล้วขึ้นรถผมเลยนะ
ผมจะรู้ไหมครับ
แล้วทำไมไม่พูดอะไรอ่ะตอนที่ตีกันอ่ะ
ก็คุณยิงผมผมก็ต้องสู้ถูกไหม
ก็พูดสิครับว่าไอ้ผมไม่ได้ทำผมมาดูเหตุการณ์
อะไรกันนะครับบาง
ผมแค่ดูก็พอแล้วไงครับแต่คุณยิงผมลงมาไงคุณบัมรถผมก่อนถูกไหม
หน้าโดไม่รู้มีอะไรกัน
สวัสดีค่ะ
ครับว่า ก่อนเราเบาๆก่อนคุยอยู่